สงส์อยากได้แต่อานิสงส์กฐิน โยมก็ได้อานิสงส์เหมือนเดิม พระเจ้าพระสงฆ์ ก็ไม่ลดหย่อนผ่อนผันพระวินัย ถึงรับกฐินก็ตามไม่รับกฐินก็ตามก็รับรักษาไว้ศีล ที่ข้อที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์เรียกว่า อานิสงส์ห้า อาจารย์ทองแดงก็ปรารภให้ฟังแล้ว พิธีกรรมต่างๆอาจารย์ทองแดงก็พูดถูกใจหลวงพ่อแล้ว เอาของทางพระราชวังมาพูดอยู่นั่น ในหลวงทำไม่เห็นยุ่งยากแต่ประชาชนทำไมของเยอะแยะในหลวงมาถวายผ้าไตรเดียวเรียบร้อย ของนี่กองจุ่มกุ้มอยู่นี่พระเก็บไว้ว่าเป็นเป็นโทษอีก ให้พระลำบาก เขาก็ทำบุญทำบุญให้แต่พระยุ่งเอาไปมาพระก็ เอาของพวกนี้เราไปคนบูชา มาถวายเองอ่านเห็นบ่เฮ็ดแต่พระเฮ็ดผิดผิดศีลเฮ็ดเฮ็ดแต่พระผิดศีลผิดธรรม เฮ็ดแต่พระเกิดกิเลสก็ว่าทำบุญ ลดหย่อนผ่อนผันให้พระสะดวกให้สะดวกท่านสะดวกนั่นถึงตัวเห็นว่ามันเศร้าสวดนี่ยังก็บ่คล่องก็เพราะว่าข้าวต้มขนมมันหลาย สวดว่าออกแล้วแค้นก็คบเมา อยากให้เน้นหนักเรื่องการทำบุญปฏิบัติบูชาซึ่งไม่ได้ซื้อไม่ได้วุ่นวายกับใคร ได้กราบสัมมาคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ไหนที่ไหนท่านก็เน้นหนักเรื่องการทำบุญทำบุญไม่ได้ซื้อ อาหารใจไม่ได้ซื้อ ก็พาทำทุกวันทุกวันไม่ใช่หรือทางวัดก็ดี ทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็นก่อนจะฉันก็พาทำบุญซะก่อน นั่น นั่งดูลมหายใจเข้าออก นั่นแหละเรียกว่าทำบุญบุญอยู่ที่ลม ถ้าเห็นบุญก็เห็นใจ เราไม่มีสติสมาธิปัญญาเพราะเราไม่ทำบุญ ค่านิยมเห็นไหมเหรอ มันจะล้านค่ารวย ต้นดอก โพเงินโพทองดอกไม้โพเงินโพทอง กำตุมบัวดอกไม้เงินดอกไม้ทอง คกสาคกเงินคกทอง อย่างมา เสริมเข้าบริวารของกฐิน พุ่นแต่องค์กฐินที่แท้จริงไม่ไหม้ ภาพไม่เดียวพอแล้ว ถ้ามีปัญญาก็เอาของเบาๆมาถวายพระ พระเอาไปขายผ่าพระใดนี่เนี่ยเพิ่นก็ว่าเราเป็นหนี้คือ ปลูกกกไม้น้ำบริเวณวัดเพิ่นต่อน้ำเขาไปหดกกไม้อีกรักษากกไม้อีก เอาผ้าไปให้ร้านค้าเขาก็ว่าเอาได้บัด ญาติโยมก็ว่าเห็นความสำคัญจุดนี้ ให้สุขท่านสุขนั่นถึงตัว หอบมาหยังก็ต้มขนมไปเทใส่แน่ล่ะ ใครตัวป่ากินได้ นั่นแหละเพราะไม่มีปัญญาเพราะไม่ทำบุญเลยไม่มีปัญญา นั่นไม่มีตาทิพย์ที่มองเห็นไม่มีหูทิพย์พอจะได้ยินฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ไปวัดทำบุญนะไปวัดทำบุญนะพระพุทธเจ้าเตือนนั่นเห็นไหม ไม่ใช่ไปยุ่งไปวัดไปยุ่งไปวัดไปยุ่ง ยุ่งว่าล่ะ พวกหนึ่งพระท่านขึ้นมายังข้าข้าวต้มขนมอยู่พุ่น นี่เองก็พระท่านท่านกันเนอะไปท่านทางบนพุ่นทางบนกระเทียมอยู่พุ่นกระเตรียมไว้อยู่ต้อนรับอยู่พุ่นอ่ะ แรกหลวงพ่อขึ้นไปพูดมั่วว่าเอาเนี่ยหลวงพ่อเอาแล้วแล้วเลยเออเอานี่ก็ดี มติของคณะสงฆ์ก็ว่าก็เรียบร้อยก็เรียบร้อยแล้ว มันก็หลายแห่ง หลายวัดมื้อนี้หลายวัดแต่ว่ามันเฉพาะสองวัดนี่เด้ วัดอื่นมันก็จัดเอาอันใดที่ เจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปไม่ถึงก็ทอดถวายไปเลย อ่านให้เห็นความสำคัญให้สมความสำคัญอยู่กับเวลาพอเหมาะพอดี โดยเฉพาะสิ่งของนั่นแหละถ้าหากมีสติสมาธิปัญญาจริงๆก็ควรที่จะใช้ของเบาๆของเบาให้เยอะของหนัก มันบาป มันยุ่งอยู่ทุกวันเห็นไหมกองผ้า มันจะเอามาเอามาบัดถวายคนก็เอาใจเดียวสำเร็จรูปมันก็เอามาทุกปีเว้าทุกปี พ่อแม่เอามาตัดผ้ากฐินเอามาถวายแล้วคนก็พอได้เฮ็ดบัดเอาก็เอาเรียกเอาไตเดียวแค่นั้น ไตหนึ่ง ได้ทั้งสบงจีวรสังฆาติ ท่านต้องเลือกผ้าผืนใดผืนหนึ่งสมควรแก่เวลา ไปตัดไปเย็บไปย้อมไปกะไปการขั้นรับแล้วจงการกฐินด้วยผ้าผืนนี้ ไม่ใช่ว่าขั้นรับแล้วจงการกฐินด้วยผ้าหมดกองนี้บ่ได้วางสั้นเด้ ด้วยผ้าผืนนั่นได้ไปทำสำเร็จรูปให้เรียบร้อยในวันนั้นเย็บย้อมสี พร้อมกันการพระวัดนั้น พูนช่วงเย็นๆกว่าไปตัดไปเย็บกว่าจะตากแห้งให้เรียบร้อย แต่เป็นกฐินพวกนู้นแหละตรงนี้ยังเป็นอุปกรณ์ เหมือนบ้านเอาอุปกรณ์มาว่างวางไว้ให้ช่างทำให้แต่ช่างทำไม่สำเร็จ ก็ยังไม่ได้อยู่ฉันใดก็เหมือนกัน ถ้าทำไม่สำเร็จยังไม่ได้การพร้อมๆกันเนี่ยอัสตังพันเตสังกันสะกตินังธัมมิโกกตินัทธาโรอนุโมดามะดามิ คุณทั้งสิการเรียบร้อยทั้งสิใช้ได้ผ่าทั้งเสร็จเรียบรวม อยากให้เข้าใจไปเน้นหนักภาคปฏิบัติ ภาคทำบุญก็วัดทำบุญก็วัดทำบุญเนี่ยเป็นแนวทางเวลาเข้าวัดแล้วให้อธิษฐานจิตใจไม่ต้องพูดต้องคุย นี่หน้าที่ไวยากรณ์พูดเอง ต่างคนต่างพูดก็แปลว่า วัดของจักจัน จักว่าของจักจัน วัดอึ้งของอึ้ง วัดนกเอี้ยง แทนที่จะว่ามาทำบุญก็พากันมาทำบาป บาป <laughs> มาคุยมาโสเล วัดฟังแต่ชื่อก็พอจะเข้าใจแล้ว <coughs> มีต่อวะ แยกย้อนทั้งหมดเป็นแต่ไหนล่ะ
ยอดยอด
นะให้โอกาสแต่จะว่าจะไม่ได้ต่อยอดหนึ่งนาที
เอาเอายอดยอดมา
เอ๊ะ
โสโสยอดแล้วคนออกมาหรอ ครับ เพื่อบ่ให้เป็นบาปนิมนต์หลวงพ่อกะโหลกแจกญาติโยมนะครับของ บริวารกฐิน นี่ยอดของพระยนต์ หนึ่งแสน ห้าพันเก้าร้อยบาท วันนี้ยอดของพ่อใหญ่ สินชัย พุทธแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบบาท สาธุยอดของยายติ๋วหนึ่งแสนบาท ยอด ทางโต๊ะ รับบริจาคข้างหลังหนึ่งแสนสองหมื่นแปดร้อยบาทครับ ร่วมมีสามยอดทักที่ได้เลขไหนผมก็ร่วมโมเป็น สามยอดสี่ยอดที่ผมอ่านมานี่ ก็สิเป็นเงินอยู่ดอกสองแสนอยู่ดอกเนาะ สองแสนสามแสนครับ โอ้ยอดทั้งโต๊ะผมมาอีกแล้วยอดไม่ ยอดไม่มาจากทั้งโต๊ะทั้งด้านหลังที่บูชาหาหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท เอา
เรียบรวมเรียบรวมผู้มีโทรศัพท์อยู่ตัว
ยายลงมายายยายยาย
รวมยอดทั้งหมดเลย
นี่นี่
รับพรเสร็จแล้วเตรียมขึ้นข้างบน แลนกฐินแล่น วิ่งขึ้นข้างบน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะเกวุโสสังโฆจนะตุปยังปุตตมะภาโกเทระสะปะปุณติปะเทสะปะกัมหะกังปะปูนันตุภิกขุจะสมเนรจะกหัตตจายตาทุขังปริปุญชันตุ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวัยโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยถามณิโชติราโสยถา สิโย เววันจันตุสัพพะโลงโค เวนัสตุมาเต ภวัตวัน โย สุเช เทกายโยโก ภาวะ ภิวาทานาเส เรสเนจังโอ ทาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวันสันติอายุอันโน สุขัง วารังกาเรดะดันติสะปัญญาวะดันโยวิตมัจจรา ปาเลนะดินนังอริเยสุ อุจุภูเตสุตาดิสุ เวปัสสนมนาตัสสะเวปุราโหติยกินา เอตาตาอนุโมทันติวยาวจังกรนติวา นาเตนะดาคินาโอนาเตปิปุญญาสาภายโน อาสมาดาเดอปฏิวานาจิตโต ยะถาดินังมาปรัง ปุญญาเนปรโรกัสมิงปฏิตาโหนติ ปานินันเต วะวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สาวะพุทธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังอารักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสเต ภาวันตุเต
ก็
เออ บอกตนญาติโยมญาติพี่น้องทางใกล้ทางไกลได้เสียสละมากฐินกองแรก ได้มารวมกันแสดงออกถึงน้ำใจทางกายทางวาจาทางใจตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ได้มาร่วมกันเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่บุญกุศลที่พวกเราได้พากันทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอันนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัยการงานจึงใดการเงินจึงใดปรารถนาจึงหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการเถิด
สา อนุโมทามิครับ
ยันโต โพธิยามเลจวัต
ใช่ละ
นันติวัตโน เฮ วังตวังปะเสลา
น้ำมนต์อยู่ใช่หรอ นี่วะ
เจ้าวัดพุทธมนต์
ว่าสิน้ำมนต์มา นิมนต์เหรอ
ตันลังเก เส เส ปะตาเวปุ คาเล อภิเส เจ สาปะพุทธานังอาคาปะโต ปโมดันติสุนาคาตังสุมังคาลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขันโนสุโม โตจะสุเยตทางพระมจาริสุ ปะทักเยนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาเกนังปะทาเกนังมโนกัมมังปะเนเตเต ปะทาเกนาปะทาเกนาเอกตาวานาลบันตาเต ปะทาเกเน อรหังความการ อรหังสัมมา
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ